你好同学们好สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเหล่าซือเปิ้ลนะคะจะพาทุกคนนะคะมาทำแบบประเมินพัฒนาการนักเรียนประถมวัยวิชาภาษาจีน หรือเรียกสั้นๆว่าแบบทดสอบออนไลน์วิชาภาษาจีนนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปทำแบบทดสอบกัน เราไปฟู่ฉีกันก่อนค่ะ ไปทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ คำที่หนึ่งค่ะ หมี่ฟั่นข้าว หมี่ฟั่นข้าว เมี่ยนเถียวบะหมี่ เมี่ยนเถียวบะหมี่ 水 น้ำ 水 น้ำ 牛奶 นม 牛奶 นม ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบทดสอบออนไลน์ หรือว่าแบบประเมินพัฒนาการนักเรียนปฐมวัยวิชาภาษาจีนนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าแบบทดสอบออนไลน์วิชาภาษาจีนนั่นเองค่ะ แบบทดสอบออนไลน์นะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด สอง ส่วนใหญ่ๆนะคะ ส่วนที่หนึ่งวันนี้นะคะ ที่เรากำลังจะทำกันตอนนี้เวลานี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้นะคะ เราจะทำภาคปฏิบัตินั่นเองค่ะ ในภาคปฏิบัตินะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด สาม ตอนนะคะ ภาคปฏิบัติมี สาม ตอน ตอนที่หนึ่งนะคะ จะเป็นการพูด การพูดในที่นี้ก็คือจะเป็นการตอบคำถามภาษาจีนนั่นเองค่ะ จะมีอยู่สองข้ออ่าส่วนตอนที่สองนะคะ ตอนที่สองจะเป็นการอ่านค่ะ การอ่านอันนี้จะมีอยู่ทั้งหมด สี่คำ สี่ข้อนะคะ ก็จะมีคำศัพท์ให้นักเรียนอ่าน แล้วก็อัดคลิปวิดีโอนั่นเองค่ะ ส่วนตอนที่สามนะคะ จะเป็นการฟังนั่นเองค่ะ เราจะมีอยู่ทั้งหมด สาม ตอน การพูด การอ่าน แล้วก็การฟัง เราจะมีทั้งหมด สาม ตอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำแบบทดสอบออนไลน์ของเรากันก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะที่นักเรียนดูอยู่ตอนนี้นั่นก็คืออยู่ในหน้า YouTube แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการในการเข้าไปทำแบบทดสอบออนไลน์ของ Google Form นะคะ ว่ามีวิธีการทำอย่างไรนะคะ ตอนนี้นะคะที่ทุกคนเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะอยู่ในหน้า YouTube แบบนี้ใช่ไหมคะ เราให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างใต้คลิปวิดีโอตรงนี้ จะมี ตัวหนังสือสีฟ้าอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ ตัวหนังสือสีฟ้าตรงนี้ นี่เห็นไหมคะ ตัวหนังสือสีฟ้านะคะ ก่อนที่เราจะคลิกเข้าไปนะคะ ให้เราดูระดับชั้นของเราก่อนว่าระดับชั้นที่เราเข้ามาเนี่ยถูกต้องตามที่เราเรียนอยู่ตอนนี้หรือเปล่า ของใครที่อยู่อนุบาลหนึ่งนะคะ นักเรียนก็สามารถคลิกเข้าตรงนี้ได้เลย ของใครที่เป็นอนุบาลสอง เราก็ต้องดูในคลิปอนุบาลสองนั่นเองค่ะ ชื่อคลิปวิดีโอนะคะ ก็จะเขียนว่าสื่อการสอนออนไลน์ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถ้าเป็นพี่อนุบาลสองก็จะเปลี่ยนเป็นระดับชั้นอนุบาลสอง พี่อนุบาลสามก็จะเปลี่ยนเป็นระดับชั้นอนุบาลสามนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดที่ตัวหนังสือสีฟ้าๆตรงนี้ได้เลยนะคะ พอเรากดตรงตัวหนังสือสีฟ้าตรงนี้ได้แล้วใช่ไหมคะ มันจะพาทุกคนมาหน้าแบบทดสอบแบบประเมินนั่นเองค่ะ นักเรียนให้นักเรียนนะคะ สำรวจระดับชั้นของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าถูกต้องหรือยัง ถ้าถูกแล้วนะคะ เราซื้อจะมาอธิบายตรงนี้อีกครั้งหนึ่งว่าจะมีอยู่ทั้งหมดสามตอน มีการพูดการอ่านแล้วก็การฟังนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราพิมพ์ชื่อของเราเลย เด็กหญิงเด็กชาย อย่าลืมใส่ด้วยนะคะ เราซื้อพิมพ์ไปแล้วว่าเด็กหญิง อ่ะ เราซื้อจะใส่ชื่อของเราซื้อนะคะ จันยาพร Klomsuwan หลังจากนั้นนะคะ ให้เรามาดูตรงชั้นค่ะ ให้เราพิมพ์ไปเลยว่าอนุบาลหนึ่งทับอะไร สมมุติว่าเราซื้ออยู่อนุบาลหนึ่งทับหนึ่ง เราซื้อก็ใส่อนุบาลหนึ่งทับหนึ่งแบบนี้เห็นไหมคะ หลังจากนั้นค่ะ กดถัดไปค่ะ พอเรากดถัดไปแล้วนะคะ อ่ะ เราซื้อจะขยายให้ดูนะ หลังจากที่เรากดถัดไปแล้วนะคะ มันจะขึ้นว่าตอนที่หนึ่งการพูด ให้นักเรียนถ่ายคลิปวิดีโอ การตอบคำถามภาษาจีนทั้งหมด สอง ข้อ ห้า คะแนน โดยฟังคำถามจากคลิปวิดีโอ ถ่ายคลิปวิดีโอการตอบคำถามของนักเรียน แล้วก็ส่งคลิปที่ ด้านล่างตรงนี้เลย ตรงนี้ที่เขียนว่าเพิ่มไฟล์เห็นไหมคะ ถ้าใครที่อัดคลิปแล้วเราก็คลิกตรงนี้ได้เลย แล้วก็เลือกไฟล์จากอุปกรณ์ของเราว่าเราเก็บไฟล์ของเราไว้ตรงไหน ทีนี้เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปตรงคำถามของเรานะคะ เรากลับไปดูคำถามของเรากันเลยค่ะ ตอนที่หนึ่งนะคะ จะเป็นการพูดอย่างที่เราซื้อได้เกริ่นไปเมื่อกี้แล้วว่า เราจะต้องตอบคำถามเป็นภาษาจีนนั่นเองค่ะ ในตอนที่หนึ่งการพูดนะคะ จะมีอยู่สองประโยคคำถามนั่นเอง คำถามแรกนะคะ อยู่ด้านบนนี้ ถามว่า你爱吃什么你爱吃什么เราซื้อแปลไว้แล้วนะคะ แปลว่าเธอชอบกินอะไรนั่นเอง นักเรียนตอบเราซื้อง่ายๆเลยตอบว่า我爱吃ตรงนู้นนะคะ 我爱吃ฉันชอบกิน อนุบาลหนึ่งจะมีอยู่สองตัวเลือกก็คือมีหมี่ฟ่านกับเมี่ยนเถียว นักเรียนก็เลือกคำตอบได้เลยว่า我爱吃ใครชอบกินข้าวพูดเลยค่ะ我爱吃米饭ใครชอบกินบะหมี่พูดเลยค่ะว่า我爱吃面条ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ฟังอีกทีนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะถาม你爱吃什么แล้วให้เราตอบว่า我爱吃米饭หรือว่า我爱吃面条นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะคำถามที่สองค่ะ ถามว่า你爱喝什么你爱喝什么แปลว่าเธอชอบดื่มอะไรนั่นเอง ถ้าฉันชอบดื่มน้ำเราพูดเลยว่า我爱喝水我爱喝水หรือใครชอบดื่มนม เราก็พูดเลยค่ะว่า我爱喝牛奶我爱喝牛奶ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ พร้อมหรือยังคะ 准备好了吗พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เตรียมกล้องเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะอัดคลิปวิดีโอกันแล้วนะคะ เราจะถามสองประโยคต่อกันเลยนะคะ เราให้นักเรียนตอบนะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วคำถามข้อที่หนึ่งค่ะ你爱吃什么คำถามข้อที่สองค่ะ你爱喝什么ต่อมาค่ะ เป็นตอนที่สองแล้วนะคะ ตอนที่สองก็อัดคลิปวิดีโอเหมือนกัน ก็จะเป็นการอ่านนั่นเองค่ะ การอ่านจะมีทั้งหมดอยู่สี่ข้อ สี่คำนั่นเอง ไม่ยากเลยเห็นไหมคะ มีทั้งหมดสี่ข้อ วิธีการอัดคลิปวิดีโอนะคะ เราจะพูดให้ฟังหนึ่ง หนึ่งรอบก่อนนะคะ พูดว่า หมี่ฟั่นข้าว เมี่ยนเถียวบะหมี่ 水น้ำ นิ้วนายนม แค่นี้เองค่ะ จุดไปหาเรามาพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปอ่านคำศัพท์ด้วยกันเลยค่ะต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำตอนที่สามกันค่ะ ตอนที่สามนะคะ ให้เราเข้าไปในลิงก์เมื่อกี้เลยนะคะ นั่นก็คือลิงก์ตรงนี้นั่นเองค่ะ พอเราอัปโหลด เราตอบคำถามตอนที่หนึ่งเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็อัปโหลดไฟล์ของเราเลย สมมุติว่าเราซื้อ อ่า เราซื้อเอาอันนี้ละกันเนาะ สมมุติเราซื้อได้แล้ว เราซื้อตอบคำถามได้แล้ว อ่า สมมุติว่าเราซื้อได้แล้วนะคะ เราซื้อก็จะอัปโหลด กดอัปโหลดตรงนี้เลยนะคะ มันก็จะวิ่งตุ๊ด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 ให้เรา หลังจากนั้นนะคะ พอได้ได้คลิปวิดีโอของเราแล้ว ให้กดถัดไปค่ะ มันก็จะมาขึ้นในตอนที่สองเป็นการอ่านเมื่อกี้ของเรา เราก็อัปโหลดคลิปของเราเลย เราก็อัปโหลดเรียบร้อย หลังจากที่อัปโหลดเสร็จแล้วนะคะ มันจะพาทุกคนไปในตอนที่สามค่ะ ตอนที่สามนักเรียนจะต้องเปิดคลิปวิดีโอของเราซื้อด้วย แล้วก็ทำแบบทดสอบไปด้วยนะคะ อย่างเช่นในข้อที่หนึ่งนะคะ ของอนุบาลหนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง คำว่า หมี่ฟั่น หมี่ฟั่น สมมุติว่าเราซื้อเลือกข้อนี้ หนูก็คลิกแค่นี้เองค่ะ ก็จะเป็นคำตอบแล้ว หลังจากนั้นก็เลื่อนไปข้อที่สองได้เลยนะคะ อ่า จุนเป้ยฮาวเรามาพร้อมหรือยังคะ พร้อมที่จะทำคำ พร้อมที่จะทำแบบทดสอบแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำถามของเราซื้อกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ หมี่ฟั่น หมี่ฟั่น第二题ข้อที่สองค่ะ 牛奶牛奶ข้อที่สามแล้วนะคะ ข้อสุดท้าย เมี่ยนเถียว เมี่ยนเถียว หลังจากที่เราทำครบทั้งหมดสามข้อแล้วนะคะ สมมุติว่าเราซื้อทำครบแล้ว สมมุติว่าเราทำเสร็จครบหมดแล้วนะคะ ให้เราคลิกกลับมาสำรวจคำตอบของเรากันก่อนว่าสิ่งที่เราอัปโหลดลงไป คลิปวิดีโอที่เราอัปโหลดลงไป ถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็กลับมาดูค่ะว่าเราพิมพ์ชื่อนามสกุลของเราถูกไหม พิมพ์ห้องถูกไหม หลังจากนั้นนะคะ ให้เรากลับมากดถัดไปเรื่อยๆนะคะ กดถัดไป ตรวจสอบคำตอบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดส่งได้เลยค่ะ แต่ว่านะคะ ก่อนที่เราจะกดส่งนะคะ เราจะต้องตรวจสอบความถูกต้องของเราก่อนนะคะ เพราะว่าเรามีโอกาสส่งได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น เราซื้อจำกัดให้ตอบได้แค่คนละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ ถ้ามั่นใจแล้วตรวจคำตอบเรียบร้อยแล้วว่าเราตอบถูกต้องแล้วนะคะ ให้กดส่งได้เลยค่ะ หลังจากที่กดส่งแล้วนะคะ ก็เราซื้อก็จะเขียนไว้ว่าเราได้บันทึกคำตอบของคุณไว้แล้วอ่าเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะเรามาดูความแม่นยำของเรากันอีกครั้งหนึ่งว่าเราพิมพ์ถูกต้องหรือเปล่า แต่ตรงนี้เราไม่สามารถเข้าไปแก้ไขได้แล้วนะคะเป็นเพียงแค่ตรวจสอบเฉยๆนะคะว่าเราได้ส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้เองเป็นอันเสร็จพิธีในการทำแบบทดสอบออนไลน์ของเราซื้อนั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้到时间了到下课时间了หมดเวลาแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะบ๊ายบาย